ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนก
เสียเวลาทำมาตั้งนาน บ้า บ้าจะมัดเลย
ก็พวกพี่นะ อืมคนเรานะพี่ ที่ทำงานด้วยกันนะพี่ ยังไงยังไงมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วล่ะ แต่คราวนี้ว่าทางออกมันก็ต้องมีของมันอยู่พี่
อืม
มันก็เหมือนกับกระรอกนะพี่นะพี่คิดดูนะพวกกระรอกนะ มันเจาะโพรงไม้นะพี่นะ เอาเมล็ดถั่วเข้าไปวางนะให้มันซับซ้อนนะตัวอื่นจะได้หายากๆครับพี่นะ เสร็จแล้ววันดีคืนดีแมลงสาบมันก็มากันเจมันเข้าไปเอาเมล็ดถั่วออกมาไอ้กระรอกมันก็มาตามแมลงสาบออกไปมันไปไกลมากแล้วแมลงสาบมันตาม
เออเดี๋ยวพอแล้วไม่เป็นไร
ตามหาเมล็ดถั่วให้
ขอบขอบใจมากขอบใจไม่รู้เรื่องอ่ะ
ใช่
ไม่เข้าใจน้องพูดอะไร เปรียบเทียบง่ายๆหน่อยสิ
เอ็ดเอ็ดพี่เจี๊ยบเปิดประตูหน่อยพี่เจี๊ยบเอง
เจี๊ยบอ่ะ
เอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกอย่าบอกมันนะว่าพี่มาที่นี่คนเดียวนะอย่าบอกว่าแอบมาคนเดียวนะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปแอบในห้องเก็บของอย่าบอกนะอย่าบอกมัน
ไม่เจอเขาเลย
เอ็ด
<laughs> พี่ไปดิ
นี่นะ ไงทำอะไรอยู่อะ
โอ้ยเก็บเก็บของเนี่ยเก็บของพี่โถ ไอเออนี่พี่พี่พวกคุณรถเพลงเนี่ยนะ เอาไงเอาไงดีเนี่ยพี่พี่ เอากลับไปเลยแล้วกันนะไม่ไม่องไม่อ่านกันแล้วนี่พี่เอากลับไปเลยโน้ตเพลงโน้ตเพลงเดี๋ยว เก็บของมา
นี่แสดงว่ามีใครกลับมาเลยฮะ ดี เลิกกันแล้วก็เลิกกันไป
เออ
แสดงว่าไอ้ที่ทำทำเนี่ย ไม่ได้สนใจกันเลยไม่ได้กลับมาดูมีใครมามั่งหรือเปล่า
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีใครมา ไม่มีใครมาเลยพี่ว่า ถ้าเกิดยังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเข้าไปหลบในห้องนั้นก็ได้
หลบ หลบมาไหม
ฮะ ให้คือพูดพูดเผื่อไว้เผื่อ เผื่อแบบแบบมีมีคนมา <laughs> มีมีใครมา
ใครมา
มีใครมาพี่พี่หลบได้ห้อง มีใครมาไม่
ใคร
อ๋อใช่ใช่ไม่ไม่มีใครมาหรอกพี่ไม่มีใครมาหรอกมันมันครบแล้วนี่หว่าพี่มันครบแล้วล่ะมันไม่มีใครมาหรอกพี่ เนี่ย
อุ้ย
นี่ไงพี่
โอ้โห
ฮะเอามากันทีละคนมากันทีละคนเนี่ยซึมมาบ้างเงียบมาบ้างโอ้โหพี่เอ้ยเอาคอยแต่จะหลบหน้ากันนะอีกคนมานี่เข้านี่หมดเลย <laughs> โอ้ผมว่าพวกพี่นี่นะมันไม่น่าจะเข้ากันได้นะแต่มันก็ดูดูไปแล้วมันก็เข้ากันได้ดีที่สุดเลยนะพี่นะ
อืม
มันมันแปลกๆประหลาดประหลาดพี่ลึกนะ <laughs> ว่าไงพี่เกียงแปลกๆนะพี่เกียง
ดีดี
ก็พี่แตงไม่ต้องมาทำยิ้มนะโถ่
เจี๊ยบ
เจี๊ยบเจี๊ยบรู้โถ่เจี๊ยบชัวร์ จะเอาตกลงจะเอาไงเดี๋ยวจะเอาไงจะเอาอะเลิกเลยว่าจะอัดต่อเนี่ยพี่มันเหลือก็ไม่กี่เพลงจะครบหมดแล้วนี่นะฮะ
แล้วจะเอาไงกันดีอะ
เอาไง
โถ่เอ้ยถามได้เอาไงกันนะ
ก็ อืมอย่างนั้น อิดไป ตั้งเทปเลย
ก็โถสบายอยู่แล้วพี่จุ้ย
ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนก ฟ้าฟ้าชวนหมู่ดาว บอกกับเดือนแล้วเตือนตะวัน เหนื่อยไหม ฟ้าเป็นห่วงจันทร์ ถ้าเหนื่อยกัน พักลงคงดี ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมะเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ รถ รถชวนถนน บอกเครื่องยนต์ และชวนไฟแดง เหนื่อยนัก พักการแสดงหยุดปาดหยุดแซงเสียงเบาควันบาง ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมะเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ แขนแขนชวนเปลือกตา บอกเข่าบอกขา แล้วชวนสะดือ อ่อนล้าไม่เพลียบ้างหรือ ฝากบอกมือ พักกันเป็นไร ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมะเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเขนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัว ใจเกกมะเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ ร้องร้องชวนผู้คน หยุดสับสน แล้วชวนตัวเอง ปล่อยไว้ แค่เพียงบทเพลงช่วยกล่อมบรรเลง โลกนอนสบาย